ร้านนนช็อปเปิดให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมวันพีชดักบอลรีเจนแบ็คโคเวอร์บิดเว็บโซเข้าไปใช้บริการกันได้กับที่เฟซแอดนนลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้บอกเลยไว้ใจได้แน่นอน เอาแล้วครับคลิปนี้ผมกลับมาเล่นลิลิตกันบ้างนะครับผมตัวนี้เนื่องจากว่าผลปีศาจมันเยอะนะฮะช่วงนี้ซาโบนะครับผมแล้วก็รุจินะเริ่มกลับมาเยอะมากนะซาโบนี่ก็เป็นสายวิ่งหลักนะที่เราเจอใน rank นะครับผมแล้วก็เอาลิลิตไปตบเลยนะเพราะว่าตัวละครนี้สามารถโจมตีผลปีศาจได้แรงขึ้นนะครับผมยุคนี้เล่นเป็นไงบ้างนะคลิปนี้เล่นดูนะครับผมนะแล้วเกิดใครยังไม่มีไอดีดอเพชรราคาหลักสิบบาทอยากมีงบน้อยนะครับผมนะก็สมบิรัตนะครับผมเปิดให้บริการแล้วนะอย่าลืมไปใช้บริการกันได้นะครับผมขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทได้ถึง ห้าพัน เพชรเลยทีเดียวนะครับ โอเคสำหรับน้องลิลิตนะฮะสุดน่ารักของพี่นะครับผมนะก็มีเรื่องของ skill นี้นะที่ทำให้ผลปีศาจแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็นั่นจะมีพวกเขาเรียกว่าอะไรนะเออผลปีศาจถ้าเราโจมตีนะครับผมจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ย่น cooldown skill นะครับผมนะเออแล้วก็ถ้าศัตรูเริ่มชิงสมบัตินะครับผมจะย่น cooldown skill หนึ่งนะ skill หนึ่งเป็น skill ปืนฟอร์กาดนะครับผม skill นี้ข้อเสียเลยนะก็คือแม่งล็อกเป้าไม่ได้นะครับผมต้องยิงเองนะคือขึ้นอยู่ความแม่นนะครับผมเล่นนี่นึกว่าเล่นเกม เอฟ พี เอส นะครับผมจะบอกเลยว่าตัวนี้แม่งตบรุจิได้นะคือตัวไหนแบบสายโล่ที่มันเลือกมือรุจิได้ดีที่สุดนะผมมองว่าตัวนี้แม่งใช้ได้นะใช้ได้เลยนะดีกว่าน้องงูอีกนะครับผมนะคือรุจิแม่งโดนโคตรแรงอ่ะโอ้ผมเล่นมานะแล้วก็เหรียญที่ผมใช้เล่นเซตถึกไปเลยนะเอาง่ายว่าเจอซาโบก็อาจจะกันธงยากหน่อยนะครับผมแต่ว่าเราก็มี skill หนึ่งนะถ้าเขาดึงธงเรื่อยๆ skill หนึ่งเราก็เด้งเรื่อยๆนะครับผมโหเรียกได้ว่าโคตรเกรียนนะผมก็ sup ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผม sup หนาเลยนะเอาไปชนกับพวกซาโบแล้วก็รุจินะครับผมนะ สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ผมจะมาร้องเพลงแสงสุดท้ายเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ มา อยู่บ้านตั้งนานหลายวันมาเป็นเดือน กับทันที่ทำงานมาหกปี สุดแหลมคม ล็อกดาวน์จนมันแทบจะทนไม่ไหว ล็อกดาวน์ถ้ามันจำเป็นขนาดนั้น ช่วยกูเยียวยาให้คุ้มจะได้ไหม แต่ที่มึง เยียวยา กู ไม่รู้จะพอแดงไหม ในค่ำคืนที่ลุงสั่งปิดร้านเกมในวันนี้และฉันยังคงเสียใจฉันก็รอวัคซีนเป็นแสงนำไป ในคืนที่มึง ล็อกดาวน์คือซีโนแวคที่กูรอมา ในวันนี้ลุงแม่งฉีดไฟเซอร์ตราบใดที่รัฐบาลมีคนละครึ่งกูก็ต้องหาเงินไปเติม แต่เรายังมีเราชนะ แต่เรายังมีเราชนะ ขอบคุณครับให้กำลังใจเพื่อนครับ เอาละครับมาอยู่กับเกมเพลย์ลิลิตกันบ้างนะครับผมตัวนี้นะเป็นสายโลที่บอกเลยว่าป่วนมากนะครับผมเพราะว่ามีเรื่องของฟองสบู่นะเนี่ยเราก็ยิงก่อนนะเพื่อเป็นการ save นะครับผม <laughs> โอ้มันมาแล้วอุ้ยโดนไปก่อนจังหวะนี้ อืมนี่ครับผมยิงเลย <laughs> ฉลาดเคาน์เตอร์นะครับผมไม่เคยกลัวแล้วไม่เคยกลัวแล้วอุ้ยมันกดเคาน์เตอร์รัวๆเลยกดเคาน์เตอร์รัวๆอืมทำเป็นรู้เยอะนะฮะไม่กลัวอยู่แล้วนะเรายิ่งตีพวกผลปีศาจนะเราก็จะมีฟองนะครับผมเนี่ยยิงยิงอืมเป็นไงโอ้โหชิวสองชั้นเย็ดเคโคตรแรงโคตรตึงโคตรอันตราย <laughs> เดี๋ยวน้องงูบอกอะไรวะ มาทำอะไรเนี่ยน้องงูนะอืมอ้าวมีฟองอยู่เออนี่ครับผมได้ฟองทมินนี่ไงเรียกว่ากันเลยอยู่ในฟองปลอดภัยแน่นอนนะฮะนี่บอกเลยโคตรเกลียดโอ้โหน้องงูโดนแรงนะน้องงูแบบไม่ถึกเลยนะอยู่ในโทก็ยิงยิงแตก <laughs> ติด โดนติดแข็งไปน้องเออนะโคตรเกลียดเลยบอกเลยครับนี่เราเติมเกรดไปก่อนอืมรุจิมันอยู่ล่างมันอาละวาดว่ามันอาละวาดว่าขอเทน้องน่ามันตายแล้วนะอืมโอเคนะครับด่านนี้ถ้าประตูเปิดแล้วเรายิงแบบเขาเรียกว่าเสียดายนะไอ้เนี่ยมันไม่ทะลุนะถ้าทะลุนี่แจ่มเลยนะบอกเลยโคตรเกลียดนะอืมถ้าทะลุเล่นได้นะผมบอกเลย นะครับแต่ยุคซาโบก็ถือว่าเป็นตัวที่สามารถคิวซาโบได้นะเพราะว่า damage มันแรงนะครับตัวนี้ใส่ damage นะตุงๆนะครับผมถ้าใส่ op นะอืมบอกเลยยิงทีร้องอ่ะบอกเลยอืมนะกันไว้ก่อนนะรุจิวิ่งมานะผมหลังเคส อืมนะมันอยู่ op อยู่ล่างนะครับผมได้อยู่ได้อยู่อืมประเดี๋ยวเอาติดแข็งเลย <laughs> ติดแข็งอันนี้อุ้ยบักล้มก็ได้นะอันนี้เกียร์นะครับผมอันนี้ถือว่าได้อยู่นะนี่บักล้มได้ skill นะคุณดูนะผมยิงนี่ถ้าผลปีศาจมีผลปีศาจนี่บอกเลยว่ามันเด้งสองรัวๆนะครับผมอืมอืม ทำ <laughs> อะไรไม่ได้โอ้รุจินะเห็นไหมมันคิวตัวนี้ไม่ได้นะครับผมโอ้เรียบร้อยยิงไปทีสามพัน <laughs> โอ้นะโอเคตัวนี้นะครับแต่ข้อเสียเลยนะมันย้ายลงยากไปหน่อยอืมนะครับต้องมีฟองสบู่นะฟองสบู่กันเพื่อนก็ได้นะครับผมแต่ว่ามันจะเสี่ยงเกินไปเจอคุซันยุคนี้คุซันมันโหดนะครับ ลิลิตก็มันไม่ได้ถึกสู้คุซันได้นะครับผม ยิงยัดหน้าไปโอ้โหกระเด็นออกไป <laughs> โคตรเกรียนเออขึ้นไปก่อนนะหลังเคสมาแล้วนี่ไง อืมอ้าวหนีเหรอหนีเหรอเออยิงฟองไปก่อนนะอืมอ่าไปข้างล่างนะครับเสร็จโจรโอ้ยโอ้โหหูแม่งอยู่นอกธงเราอยู่นอกธงนะครับอืมไม่สะเทือนเลย <laughs> ติดบูท ติดบูทได้ยิงอื้ออื้ออื้อเนี่ยเออตายแล้วนะตายวะตายแล้วนะครับผมโอเค โดนซาโบแล้วยิงนะ โค <laughs> ตรเกรียนโอ้โหแต้มเจ็ดพันนะเออ meta นี้เล่นถูๆได้ไถได้อยู่โอเคไปดูเกมต่อไปเลยนะครับ เอาละครับเกมต่อไปกันเลยนะครับผมนะลิลิตนั่นเองนะฮะเดี๋ยวดูนะครับตอนนี้ก็มีซาโบเหมือนกันนะการซาโบยากนิดนึงนะครับผมอืมบินมาเรายิงสวนไปเลยนะนี่นี่เป็นไงล่ะเอาเรียบร้อยดิครับ <laughs> บินมาถึงบ้านเลยผมคิดว่ามันจะบินมาถึงบ้านนะเออวิกดยิ้มด้วย <laughs> เอออุ้มเล็กคุกราฟนะครับผมโอ้ยเป็นเรื่องของโอ้แรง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 ตรงไหนเนี่ยโคตรเบาเลย <laughs> ยิงหน้าไปเลยอันเบอร์อันเบอร์อยู่นี่เล่นยากนะอืมตัวนี้นะครับกันได้แค่ตรงเดียวนะกันยากกันยากบอกเลยนะตัวนี้ทรงตามครับเล่นยากมากๆเลยอืมแต่ว่าเราหามุมที่เหมาะนะฮะแล้วก็โอ้โหโดนกราฟด้วยนะอืมไม่ไหวก็กราฟนะครับผมโอเค ยิงเลยเอาแตกไปแล้วกราฟ มันน่าจะตัวเดิมนะเป็นซาโบ้นะครับผมเนี่ยเรายืนเราหาจุดยืนนะแล้วก็ยิงข้ามไปธงได้เลยนะอืม แต่ว่าเราต้องเล็งเองนะครับคือถ้าเล่นถ้าเล่นในมือถือนี่อาจจะแบบเมื่อยนิ้วหน่อยนะแต่เล่นในคอมนี่เอาใช้จอยเอานะอืมนี่ครับผมแล้วก็ยิง protect ตัวเองไปนะแล้วก็ยิงนี่ลอยลอยลอยปิ้ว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  <laughs> นี่ครับผมถ้าเกิด skill เราเด้งได้ว่าโดนนะ skill เราเด้ง bug ล้มก็ได้นะครับผมตัวนี้ไม่จำกัด bug ล้มด้วยนะอืมใน skill หนึ่งมาแล้วนะครับ cooldown เร็วมาก cooldown เร็วมากนะครับผมในยุคนี้ถือว่าเร็วมากเลยนะอืมแต่ยิงมันไม่ทะลุแค่นั้นเองนี่โดนอยู่โดนอยู่ <laughs> bug ล้ม เกรียนจัด bug ล้มโคตรเกรียนเออโอ้ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเป้าหมายพี่ทำหนูละคานทำหนูละคานนี่ยิงยิงสงกรานต์เพิ่งผ่านไปเนี่ยมันปืนมันปืนสบู่ปืนสงกรานต์เลยนะเทศกาลเออนี่ยิงเลยนะครับสบู่อืมฟองสบู่เหรอฮะนี่ไง <laughs> โคตรเจ๋งโคตรเจ๋งนะมันยิงรุจิได้ด้วยนะครับเล่นรุฆ่ารุจิได้เราเรียบร้อยหูหมื่นกว่า <laughs> แหลกจัดอะไรรุจินี่ยิงยิงล็อกเป้าเลยยิง <laughs> โอ้ย I I love you นะอืมโอเคโอ้โดนอะไรวะน้องงูหรือเปล่านะน้องงูระเบิดมาอืมเรียบร้อยระวังอ้าวยิงงี้สวยเลยอย่างงี้ยืนชิวๆเลยชิวๆเออชิวๆเลยแล้วโอ้รุจิมาโอ้โหเจ็บเจ็บติด <laughs> ติดแข็งติดแข็งไปด้วยนะเป็นการ combo ยิงเลยยิงอืมนี่เดี๋ยวดิมาดิเออรุจิดิดิมันเล็งเล็งยากไปหน่อยนะอืมเอาน้องงูมา <laughs> ดีก็ warp มาเออเรียบร้อยหนุ่มอืมเด้โอ้แบบเมียมาตะนะฮะอืมอะไรวับไปวับมาเป็นไรฮะเน็ตผมสองขีดอืมยิงโอ้โหดอกสามพันหนีเลยน้องงูบอกไม่ใช่ธงฉันฉันไปก่อนนะ <laughs> เขาจะมาคิวเราคิวไม่ได้นะครับผมนะเออทันปะวะยิงนี่แน่นี่แน่นี่แน่ยิงโอ้มันดึงเสร็จนะครับผมเจอฟองสบู่ทมินไปยิงอืมอืมนี่ไงโอ้โหแต่เราดึงไม่ทันนะเราเป็นสายโล่นะครับผมโอ้โหเสร็จเลยอ้าวธงล่างได้เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> โอ้โคตรเกรียนนะฮะเออยิงนะครับแต่มันอยู่ได้ธงเดียวไงตัวเนี้ย เอออ้าวชนะไปโอ้โหแต้มเกือบหมื่นเลยนะครับผมนะไปรอดทั้งเกมโอเคไปดูเกมต่อไปเลยนะครับ เอาละครับก็เป็น Legend สายโรดตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะครับผมนะแต่ว่าแอบเล่นยากนิดหนึ่งนะก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative กันด้วยนะครับผมตอนนี้เรามีโล่สามเลยนะฮะโอ้โหมีน้องจิ๋วด้วยนะครับผมอย่างนี้ถึกแน่นอนนะถ้าดึงธงได้บอกเลยไม่เสียฝั่งนู้นมีกุ๊กด้วยมีกุ๊กมาจากไหนไม่รู้นะทำบูธนะครับผมแหมนี่ผมอัดแบบเป็น re-rank วันแรกนะแต่จะมีทำบูธทำเบิร์ดกันบ้างนะครับผมซึ่งผมก็เจอกันนะเจอเจอในแรงเหมือนกันเออโอ้โหเสียธงไปนะครับผมเป็นคิซารุอืมคิซารุนะฮะรอร่าง อี เอ็กซ์ เลยครับตัวนี้อืมร่าง Legend ร่าง Legend เหรอฮะเป็นสายวิ่งนี่ยิงยิง นะกิสรุนะผมโอ้โหจะมาสู้อะไรกับเราเรียบร้อยไปดึงธงและเพ่คนป่านะตัวนี้นะครับสู้รุจินะถึงจะมันมากนะครับผมช่วงนี้ผมจะพยายามลงคลิปเกือบทุกวันเลยนะครับผมเดือนหนึ่งพยายามลงให้ได้สักสามสิบคลิปนะเพื่อให้คนดูดูอย่างต่อเนื่องนะตัวละครหลายตัวนะครับผมนะก็พยายามทำนะแต่ต้องใจเย็นนะเพราะว่าบางตัวอัดยากจริงนะครับอย่างผมไปเล่นนันเบอร์มาอย่างเงี้ยโอ้โห ในคอมไม่แม่ auto click บาร์เลย <laughs> อัดไม่ได้เลยนะแม่ลำบากใจโอเคครับดูเรื่องของริริสกันก่อนไม่เป็นไรตัวอื่นก็ช่างหัวมันอืมนี่ฟอสบู่กันก่อนยิงเห็นไหมเรียบร้อยผมมาเรื่องเงียบนะบอกก่อนนะรุจินี่โดนเรานะอืมโอ้โหรุจิหนีหนีเลยหนีเรียบร้อยครับผมโอ้โหไม่รอดนะรุจิอืมเนี่ยตัวนี้ถือว่าสู้รุจิดีมากเลยนะครับผมแต่ต้องสู้ในธงนะไม่งั้นโดนรอยข่วนอืมเนี่ยผมน้องลิลิตน่ารักนะฮะตัวละครที่แบบอืมถือว่าความน่ารักเขาค่อนข้างน่ารักเลยนะมาแรกๆช่วงแรกโดนสบประมาทเยอะนะเพราะว่าแบบ meta มันไม่เอื้อเขานะแต่ว่ายุคนี้คือบอกเลยว่า โหดมากๆโหดมากๆไม่เข้า <laughs> ยิงเราไม่เข้าเราถึกนะเพราะว่าเราใช้เหรียญฟูจิโทระนะครับผมเนี่ยผมไซโล่หลังๆนี่ผมไม่ได้ใช้ย่น cooldown แล้วนะเพราะว่าตัวละครมันมี cooldown อยู่แล้วนะครับผมมีพวกย่นพวกอะไรนะอืม นี่เรียกฟองสบู่สองชั้นโคตรโคตรเกรียนเออโอเคเซฟขาแดงมาทำอะไรโอ้โห รุจิละจ๊ะนะรุจิละจ๊ะอืมฟองสบู่เลยอย่างนี้ก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะยิงโอ้โหดูยิงแรงนะยิปโปตินะคือใส่ damage นี่ผมบอกเลยโคตรแรงอืมเอาละโอ้โห นะครับผมตรงกลางอย่าเสียนะนี่ยิงเลยซันจิอืมซันจิแกจะเตะผู้หญิงอย่างนั้นหรือแกจะเตะผู้หญิงเหรอคะฮะเออฟองสบู่ เนี่ยนะผมระวังนะเดี๋ยวแพ้ได้นะครับผมอืมเขายิงแล้วเขายิงแล้วไม่ได้แล้วยิงปิ้วปิ้วปิ้วนี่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 เออยามาโตะนะครับผมระวังเข้าธงแล้ว knockback ไม่ได้นะยามาโตะมันโกงนะครับผมอืมโอเค ใครให้ดึงนะครับมีน้องมีน้องจิ๋วอยู่นะตอนนี้ โอเคท้ายเกมนะผมสิบวิฟองสบู่เลย <laughs> อุ้ยเขาตีเราไม่เข้าเลยนะผมเราโคตรถึกอะโคตรถึกเลยนะเหมือนเขาตีฟองสบู่แล้วเด้งเลือดนะโอเคจบไปนะครับผมนะเกมเป็นสุดท้ายอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาถ้าชอบเอ่อน้องลิลิตของพี่นะครับผมนะผมใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ